คุณเคยเห็นหมาพุ่งชนแล้วเปิดเผยความลับที่ไม่มีใครคาดคิดหรือไม่ เรื่องราวที่ดูเหมือนอุบัติเหตุธรรมดากลับกลายเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้หัวใจคุณเต้นแรง สิ่งที่ตำรวจพบหลังจากนั้นมันเกินจินตนาการ อยากรู้หรือไม่ว่าเงามืดในวัดนั้นซ่อนอะไรเอาไว้ ทุกประโยคทุกภาพทุกเสียงจะพาคุณเข้าใกล้ความลับที่ถูกซ่อนมานาน ดูให้จบแล้วคุณจะไม่เชื่อสิ่งที่ตาเห็น สายในยามเช้าเงียบสงัด หมอกบางลอยเหนือถนนแคบๆ เสียงนกร้องขาดขาดหายหาย ลมเย็นพัดผ่านโคนต้นไม้ใหญ่ ทำให้ใบไม้สั่นสะท้าน มีเสียงฝีเท้าเร็วๆกำลังใกล้เข้ามา ฉันเห็นเงาสีดำพุ่งมาทันใด หัวใจเต้นรัวเหมือนจะทะลุอก หมาตัวใหญ่กระโจนเข้าหา เสียงกระแทกดังสนั่น เศษหินและฝุ่นฟุ้งกระจาย ฉันแทบไม่เชื่อสายตา รูปปั้นพระพุทธเจ้าล้มคว่ำ เศษทองแดงกระจายเป็นชิ้นเล็กๆ อากาศรอบตัวเหมือนแข็งตัว ตำรวจวิ่งเข้ามาอย่างรวดเร็ว สายตาทุกคนตะลึงกับสิ่งที่พบ มีร่องรอยบางอย่างบนพื้น มันไม่ใช่แค่รอยเท้าหมา แต่มีสัญลักษณ์แปลกประหลาด คล้ายใครบางคนเขียนทิ้งไว้ กลิ่นเหม็นไม่จางๆลอยเข้าจมูก เสียงหมาเห่ากึกก้องแต่ไกล ความเงียบกลับมาอีกครั้ง ฉันก้าวเข้าใกล้รูปปั้น มือสั่นไม่กล้าสัมผัส สิ่งที่ตำรวจพบทำให้ทุกคนอึ้ง มีเศษกระดาษไม่ถูกซ่อนใต้ซาก มีตัวอักษรบางส่วนที่อ่านไม่ออก แต่ความรู้สึกเย็นยะเยือกเข้ามาในใจ ทุกคนมองหน้ากันเงียบ เหมือนมีใครบางคนอยู่ในเงามืด ความจริงที่ซ่อนอยู่กำลังจะถูกเปิดเผย ฉันย่อตัวลงมองร่องรอยอีกครั้ง รู้สึกเหมือนมีสายตาจับจ้องจากทุกทิศทาง เสียงลมหายใจของฉันดังเกินจริง หมาตัวนั้นยืนสงบนิ่ง หางไม่กระดิก เหมือนรอคอยบางสิ่ง พื้นรอบตัวเริ่มสั่นเล็กน้อย เหมือนสิ่งที่ซ่อนอยู่กำลังเคลื่อนไหว ความตึงเครียดกระจายไปทุกมุมวัด ตำรวจเอ่ยเสียงสั่น สิ่งที่พบมันเหนือจินตนาการ ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อน ฉันก้าวถอยหลัง หัวใจเต้นรัวจนจะหยุด ทุกสายตาจับจ้องที่ซากรูปปั้น และทันใดนั้นเสียงแตกหักกึกก้องก้องขึ้นอีกครั้ง เศษทองแดงจากรูปปั้นกระเด็นชนผนังวัด ประกายแสงสะท้อนกับหมอกเช้า ทำให้ทุกอย่างดูหลอนราวกับภาพฝันร้าย หมาตัวนั้นหันมามองฉัน ดวงตามันวาวเหมือนซ่อนความลับ มันไม่ใช่สายตาของสัตว์ธรรมดา ฉันรู้สึกถึงแรงดึงบางอย่าง เหมือนอากาศรอบตัวเปลี่ยนไป กลิ่นไหม้จางๆกลับเข้มขึ้นทุกที ตำรวจค่อยๆก้าวเข้าใกล้ซากรูปปั้น มือสั่นพร่าเล็กน้อย สายตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เศษกระดาษไม่ที่ซ่อนอยู่ใต้ซากถูกหยิบขึ้นมา ตัวอักษรบนกระดาษสั่นไหวราวกับมีชีวิต บางตัวเหมือนกำลังเรียกชื่อฉัน เสียงลมหายใจของทุกคนหยุดกึก เหมือนเวลาถูกแช่แข็ง แม้แต่หมาตัวนั้นก็เงียบสนิท ฉันรู้สึกถึงความเย็นเข้ามาในกระดูกสันหลัง เหมือนมีใครยืนอยู่ใกล้ๆ แต่เมื่อหันไปก็ไม่มีใครอยู่ ตำรวจหยิบไฟฉายส่องลงไปที่พื้น และเห็นรอยขีดข่วนแปลกๆ เหมือนใครบางคนพยายามสื่อสาร หมาตัวนั้นก้าวช้าๆ ไปยังมุมมืดของวัด เหมือนนำทางไปยังบางสิ่ง ฉันเดินตามด้วยความระแวง ทุกก้าวเหมือนหัวใจจะหยุดเต้น กลิ่นไหม้และฝุ่นทำให้แทบหายใจไม่ออก และที่มุมวัดฉันเห็นประตูไม้เก่า ครึ่งหนึ่งถูกเปิดออก มีแสงสลัวลอดเข้ามา หมาหยุดและเงยหน้ามองฉัน เหมือนถามว่า พร้อมหรือยัง ฉันพยายามกลั้นลมหายใจ ฉันผลักประตูไม้ช้าๆ เสียงประตูดังเอี๊ยดสั้นๆ ด้านในเป็นห้องเล็กๆมืดสนิท ไฟฉายตำรวจส่องไปยังกองของเก่า และเราพบสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด ข้างในมีรูปปั้นขนาดเล็กหลายชิ้น แต่ทั้งหมดถูกแกะสลักเป็นรอยสัญลักษณ์ประหลาด และแต่ละชิ้นมีรอยเหมือนถูกเผาแล้ว หมาตัวนั้นยืนข้างฉัน หางตั้งตรงและหายใจรัว เหมือนรู้บางสิ่งที่เรายังไม่เข้าใจ กระดาษไม่ที่พบก่อนหน้านี้ส่องแสงวูบวาบ ตัวอักษรบนกระดาษเปลี่ยนไปเอง เป็นข้อความที่เตือนว่า อย่าเข้าใกล้ความลับนี้ ตำรวจทุกคนตะลึง ฉันรู้สึกถึงแรงดึงบางอย่าง เหมือนห้องนี้มีชีวิตและมองเราทุกฝีก้าว หมาตัวนั้นเริ่มเห่าเบาๆ เสียงเหมือนเรียกเตือน แต่ฉันไม่สามารถละสายตาจากสิ่งที่อยู่ตรงหน้าได้ เศษรูปปั้นเล็กๆเคลื่อนไหวเอง เหมือนมีแรงบางอย่างทำให้มันขยับ เสียงกระซิบบางอย่างดังแว่ว แต่ฟังไม่ชัดว่าใครพูด ความมืดรอบตัวหนาแน่นขึ้นเรื่อยๆ ความเย็นทำให้มือชา ฉันเริ่มรู้สึกถึงการปรากฏตัวบางอย่าง แล้วทันใดนั้นเงาใหญ่เคลื่อนเข้ามา ทาบบนผนังห้อง ทุกคนถอยหลังไปโดยอัตโนมัติ หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิด หมาตัวนั้นขู่เบาๆ และหยุดตรงหน้าฉัน เหมือนบอกว่านี่คือความจริงที่เธอไม่ควรเห็น เสียงกระซิบดังขึ้นชัดเจนมากขึ้น ประตูไม้ปิดเองด้วยแรงลึกลับ เราไม่สามารถออกไปจากห้องนี้ได้ ฉันหันไปมองตำรวจ ทุกคนขยับตัวไม่ได้ สายตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความสับสน หมาตัวนั้นเริ่มเดินรอบห้อง รอยเท้าเงียบแต่ทุกก้าวเหมือนมีพลัง และแล้ว รูปปั้นขนาดเล็กทั้งหมดก็กระพริบแสง ราวกับจ้องมาที่ฉัน ฉันรู้สึกถึงแรงดึงรอบตัว เหมือนห้องนี้กำลังพยายามสื่อสารบางอย่าง และในตอนนั้น ฉันเห็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ลมหายใจค้าง เศษกระดาษไม่ลอยขึ้นกลางอากาศ ตัวอักษรเรียงตัวเป็นคำเดียว คำที่ทำให้ทุกคนตัวแข็ง เธอถูกเลือกแล้ว คำว่า เธอถูกเลือกแล้ว ยังคงลอยอยู่กลางอากาศ เหมือนมีมือจับตัวอักษรให้ลอยขึ้นลง หมาตัวนั้นเห่าครั้งหนึ่งเบาๆแต่ลึกๆ เหมือนสัญญาณเตือนอันตรายที่กำลังใกล้เข้ามา อากาศรอบตัวเริ่มหนาแน่น กลิ่นไหม้ผสมกลิ่นดินชื้นทำให้แทบสำลัก ไฟฉายตำรวจส่องไปยังทุกมุมแต่กลับเห็นเพียงเงาแปลกๆ เหมือนห้องเล็กๆนี้ขยายออกเกินกว่าที่ตาเห็น ฉันก้าวถอยหลัง มือจับประตูไม้แน่นแต่ไม่สามารถเปิดได้ หมาตัวนั้นหมอบต่ำ ดวงตาส่องประกายเหมือนเตือนว่าอย่าเคลื่อนไหว เสียงกระซิบเพิ่มความดัง แต่ครั้งนี้ชัดเจนเหมือนมีใครยืนอยู่ใกล้หู เข้ามาเราเลือกแล้วไม่สามารถหนีได้ หัวใจฉันเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิด เหงื่อเย็นไหลลงตามขมับ ทุกคนในห้องตกอยู่ในความเงียบที่น่ากลัว แม้แต่หายใจก็รู้สึกหนักอึ้งราวกับอากาศเต็มไปด้วยแรงกด เศษรูปปั้นเล็กๆเริ่มหมุนเอง รอยสลักบนมันเปล่งประกายเรืองรอง เหมือนว่ามีชีวิตซ่อนอยู่ภายใน และทุกชิ้นหมุนเป็นจังหวะเดียวกัน หมาตัวนั้นกระโดดไปยังกองรูปปั้น เสียงกระดิ่งเล็กๆดังขึ้นตามแรงกระโดด แต่สิ่งที่เกิดขึ้นทำให้ฉันแข็งทื่อ หนึ่งในรูปปั้นก้าวขึ้นเอง ดวงตาของมันส่องประกายแดง เหมือนกำลังจ้องมาที่ฉัน ตำรวจหนึ่งในทีมพยายามถอยออก แต่เท้ากลับถูกดูดติดพื้น เหมือนแรงลึกลับจับตัวเขาไว้ เขาตะโกนแต่เสียงไม่ออก ใบหน้าเต็มไปด้วยความหวาดกลัวสุดขีด ฉันพยายามหันไปมองหมาตัวนั้น แต่หมายืนนิ่งกำลังจ้องไปที่มุมหนึ่งของห้อง เงามืดในมุมห้องเริ่มขยับ ค่อยๆคลี่ตัวออกมา เป็นรูปเงาคนสูงใหญ่ ไม่มีรายละเอียดบนใบหน้า แต่แผ่พลังเย็นเยือกที่ทำให้ผิวหนังขนลุก สายตาฉันถูกดึงไปที่เศษกระดาษไหม้ ตัวอักษรบนกระดาษเริ่มเคลื่อนที่ จัดเรียงเป็นประโยคใหม่ เธอคือผู้ที่จะปลุกสิ่งที่ถูกซ่อน หมาตัวนั้นขู่เสียงต่ำ เหมือนเตือนว่าอย่าขยับ แต่ฉันรู้สึกเหมือนแรงบางอย่างดึงให้เข้าใกล้เศษรูปปั้น ร่างกายฉันเคลื่อนไหวเอง ไม่สามารถควบคุมได้ ตำรวจอีกคนพยายามก้าวเข้ามาหาฉัน แต่เท้าของเขาก็ติดอยู่กับพื้น ทั้งห้องเหมือนถูกแรงลึกลับควบคุม ทุกเสียงรอบตัวค่อยๆเงียบลง เหลือเพียงเสียงลมหายใจฉันกับเสียงหมา เงามืดสูงใหญ่ก้าวเข้ามาใกล้ มือยาวออกมา สัมผัสผิวฉันเย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็ง ฉันรู้สึกถึงความหนาวลึกถึงกระดูก และในหัวใจรู้สึกถึงความหวาดกลัวที่ไม่เคยมีมาก่อน หมาตัวนั้นกระโจนไปข้างหน้า ขู่และกัดอากาศ เงามืดหยุดชะงัก ประกายแดงจากดวงตาของรูปปั้นเล็กๆทั้งหมดสว่างวาบ เหมือนมีพลังบางอย่างรวมตัวกัน ฉันรู้สึกถึงแรงดึงรอบตัว ราวกับห้องนี้จะกลืนฉันเข้าไป และทันใดนั้น เสียงกระซิบก็เปลี่ยนเป็นเสียงร้องโหยหวน เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและโกรธเกรี้ยว ทำให้ทุกคนตัวแข็ง หมาตัวนั้นหมอบต่ำ ขู่เสียงต่ำอย่างต่อเนื่อง ฉันพยายามเอื้อมมือไปคว้าเศษกระดาษ แต่แรงดึงทำให้มือฉันลอยขึ้นกลางอากาศ และตัวฉันเองเหมือนถูกดึงไปข้างหน้า ทุกสิ่งรอบตัวหมุนวน รูปปั้นขนาดเล็กหมุนเร็วขึ้น แสงประกายสาดส่องทั่วห้อง ฉันเห็นภาพแวบหนึ่ง ร่างของผู้คนที่เคยเข้ามาในห้องนี้ ทั้งหมดถูกตรึงไว้ในเศษรูปปั้น หัวใจฉันแทบหยุดเต้น สายตาจับจ้องไปที่หมาตัวนั้น เหมือนหมากำลังบอกฉันว่า นี่คือความจริงและเธอคือคนต่อไป ฉันพยายามกรีดร้อง แต่เสียงไม่ออก แสงประกายจากเศษรูปปั้นแผ่แรงจนเหมือนจะฉีกฉันเป็นชิ้นๆ และในเสี้ยววินาที ฉันเห็นร่างเงามืดยื่นมือมาจับฉัน สายตาฉันเบลอ ทุกสิ่งรอบตัวค่อยๆจางหาย เหลือเพียงความเงียบเยือกเย็นและสายตาของหมา ดวงตาที่เหมือนซ่อนความลับของโลกทั้งใบ และฉันรู้ว่า ทุกอย่างที่เกิดขึ้นไม่ใช่อุบัติเหตุ ไม่ใช่เพียงหมาพุ่งชนรูปปั้น แต่เป็นการเรียก แต่เป็นการเรียก การเรียกบางสิ่งที่ถูกซ่อนมานาน สิ่งที่อยู่เหนือความเข้าใจของมนุษย์ ทุกวินาทีเหมือนเวลาหยุดชะงัก และฉันอยู่ตรงกลางของพลังนั้น หมาตัวนั้นหมอบต่ำ แต่ดวงตายังคงส่องประกายแดงเจิดจ้า มันไม่ใช่หมาธรรมดา เหมือนว่ามันคือผู้พิทักษ์ หรืออาจเป็นผู้ส่งสารของสิ่งลึกลับนั้น ร่างเงามืดที่ยื่นมือมาหาฉัน เริ่มพูดแต่ไม่มีเสียง ความคิดถูกส่งตรงเข้าสมอง คำพูดไม่ใช่คำพูดแต่เป็นภาพและความรู้สึก ความเจ็บปวดความโกรธความอยากได้บางสิ่ง และความลึกลับที่ทำให้ขนลุก ฉันพยายามถอยหลัง แต่ร่างของฉันเหมือนถูกยึดติดกับพื้น แรงดึงไม่หยุด ฉันรู้สึกถึงความร้อนและเย็นสลับกัน เหมือนไฟและน้ำแข็งสู้กันอยู่ในตัวฉัน ตำรวจพยายามหยิบเศษกระดาษ แต่มือของเขากลับสั่นจนหลุด เศษกระดาษลอยขึ้นกลางอากาศ ตัวอักษรเปลี่ยนรูปร่างเป็นสัญลักษณ์แปลกประหลาด เหมือนสื่อสารกับสิ่งที่อยู่ในเงามืด หมาตัวนั้นเห่า เสียงดังแต่ไม่เจ็บหู เป็นเสียงที่กระแทกเข้าไปในจิตใจ ทำให้ฉันรู้สึกถึงความเร่งด่วน เหมือนมีเวลาจำกัดก่อนที่จะเกิดบางสิ่ง แสงจากเศษรูปปั้นเริ่มสว่างจ้า รอบห้องเต็มไปด้วยประกายทองแดงและแดง เงามืดค่อยๆเข้ามาใกล้ และเริ่มกลืนเศษรูปปั้นเล็กๆทุกชิ้น เหมือนสิ่งเหล่านั้นเป็นแหล่งพลังของมัน ฉันรู้สึกถึงแรงดึงที่แข็งแรงที่สุด ดึงฉันเข้าไปใกล้ร่างนั้น ทุกลมหายใจเหมือนถูกดูดออกไป และฉันเริ่มเห็นภาพ ภาพของผู้คนที่เคยหายไปในวัดนี้ พวกเขาอยู่ในรูปปั้นเล็กๆ ถูกตรึงด้วยพลังลึกลับนี้ หมาตัวนั้นกระโจนเข้าไประหว่างฉันกับเงามืด ขู่เสียงต่ำที่สุด เหมือนพยายามปกป้อง แต่เงามืดไม่ถอย มันยื่นมือเข้ามาอีกครั้ง ครั้งนี้ใกล้จนฉันรู้สึกถึงความเย็นที่ทะลุถึงกระดูก กระดาษไม่ลอยขึ้นสูง ตัวอักษรจัดเรียงเป็นประโยคอีกครั้ง ครั้งนี้ชัดเจนและน่ากลัวมาก เธอจะเป็นสะพานระหว่างโลกของเราและของพวกเขา ฉันตกใจจนแทบก้าวไม่ออก ตำรวจทั้งหมดอยู่ในอาการช็อก เสียงกระซิบดังลอยอยู่รอบหู ทุกตัวอักษรบนเศษรูปปั้นขยับเหมือนมีชีวิต หมาตัวนั้นหันมามองฉัน เหมือนถามว่าพร้อมหรือยัง แต่ฉันไม่แน่ใจว่าฉันพร้อมสำหรับสิ่งนี้ หรือว่าฉันมีทางเลือกอื่น แสงประกายรอบห้องสว่างจ้า แรงดึงพาฉันเข้าใกล้เงามืด ร่างฉันเริ่มลอยจากพื้น อากาศรอบตัวเหมือนหนาแน่น เสียงหัวใจเต้นดังสนั่นในหัว และทันใดนั้น ทุกสิ่งหยุดชะงัก หมาตัวนั้นหันไปที่ประตูไม้ แล้วกระโดดออกไปอย่างรวดเร็ว เหมือนสัญญาณบางอย่าง ฉันลอยอยู่กลางห้อง สายตาจับจ้องเงามืด และในเสี้ยววินาที ฉันเห็นประตูห้องเปิดเอง มีแสงสว่างสาดเข้ามา เป็นแสงที่ไม่ใช่ธรรมชาติ ร่างของฉันค่อยๆถูกดึงเข้าไปในแสง แต่เงามืดก็ยังคงอยู่ใกล้ๆ เหมือนรอคอย รอให้ฉันก้าวผ่าน เพื่อเข้าสู่ความลับที่ไม่มีใครเคยเห็น ฉันเริ่มรู้สึกถึงพลังบางอย่าง แรงที่ฉันไม่เคยสัมผัส ทั้งดึงทั้งดัน ทั้งกลัวและตื่นเต้น ทุกความรู้สึกปะปนกันจนแทบจะทนไม่ไหว เสียงกระซิบครั้งสุดท้ายดังขึ้นในหัวฉัน ตอนนี้เป็นเวลาของเธอ ฉันลืมตาขึ้น มองไปรอบตัว แต่ทุกอย่างเบลอ หมาตัวนั้นหายไปแล้ว เหลือเพียงแสงและเงามืด และฉันถูกดึงเข้าสู่ความลึกลับที่ไม่มีวันกลับเหมือนเดิม แสงสว่างรอบตัวฉันเริ่มส่องแรงขึ้นเรื่อยๆ เหมือนพยายามล้างทุกอย่างรอบตัว แต่เงามืดก็ยังคงยืนนิ่ง เหมือนรอให้ฉันก้าวเข้ามาเต็มใจ ร่างฉันลอยขึ้นเหนือพื้น หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด แรงดึงที่สัมผัสเหมือนมือนับพันจับตัวฉันไว้ ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความเย็นยะเยือก และความรู้สึกเหมือนเวลาหยุดชั่วนิรันดร์ เศษรูปปั้นเล็กๆหมุนวนรอบตัวฉัน ประกายแสงจากมันส่องเข้าตา ฉันเห็นภาพแวบหนึ่ง เป็นภาพของผู้คนที่หายไปในวัดนี้ พวกเขาทั้งหมดถูกตรึงอยู่ในรูปปั้นเล็กๆ ดวงตาของพวกเขามองมาที่ฉัน เต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความเรียกร้อง เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้เป็นเสียงที่ฉันเข้าใจ เธอต้องเลือกระหว่างโลกของเรากับโลกของพวกเขา ฉันพยายามขยับปาก แต่ไม่มีเสียงออกมา ทุกความคิดและความรู้สึกถูกดึงไปในหลายทิศทาง เหมือนมีพลังบางอย่างแยกฉันออกจากร่างกายตัวเอง หมาตัวนั้นกลับปรากฏอีกครั้ง ยืนบนพื้นห้อง แต่ดวงตายังคงส่องประกายแดง มันกระโดดขึ้นไปกลางอากาศ ขวางระหว่างฉันกับเงามืด และเห่าดังสนั่น เหมือนพยายามเตือนฉันอีกครั้ง ร่างฉันเริ่มหมุนวนรอบห้อง แสงจากเศษรูปปั้นฉายเป็นลวดลายบนผนัง เงามืดก้าวเข้ามาใกล้ มือยาวของมันพุ่งเข้าหาฉัน แต่หมาตัวนั้นกัดแรงจนเกิดประกายไฟ แรงดึงชะงักไปชั่วครู่ ฉันมองไปยังเศษกระดาษไหม้ ตัวอักษรยังคงลอยอยู่ ข้อความเปลี่ยนเป็นคำถามเดียว เธอกล้าหรือไม่ หัวใจฉันสั่นรัว เหงื่อเย็นไหลลงตามคอ ฉันรู้ว่านี่ไม่ใช่เกม ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นการทดสอบ และทุกวินาทีมีผลต่อชีวิตและวิญญาณ แรงดึงเพิ่มมากขึ้น ดึงฉันเข้าใกล้เงามืด แต่หมาตัวนั้นกระโดดขวางอีกครั้ง ประกายไฟจากฟันมันส่องสว่าง ทำให้เงามืดชะงัก และฉันเริ่มรู้สึกว่าตัวเองยังสามารถตัดสินใจได้ ร่างฉันเริ่มควบคุมการเคลื่อนไหวได้บ้าง แต่หัวใจยังเต้นแรง สายตาจับจ้องหมาและเงามืด ฉันรู้ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปจะเปลี่ยนทุกสิ่งไปตลอดกาล ฉันตัดสินใจขยับมือไปคว้าเศษกระดาษ แรงดึงดึงฉันไปทางแสง หมาตัวนั้นเห่าอีกครั้ง แต่คราวนี้เหมือนเป็นคำสั่ง ฉันพยายามโฟกัสที่ตัวอักษรบนกระดาษ ตัวอักษรสอว่างวาบ เหมือนตอบสนองความตั้งใจของฉัน เสียงกระซิบแผ่วเบาลง เงามืดชะงัก และฉันรู้สึกถึงความร้อนแรงบางอย่างพุ่งผ่านร่าง ร่างฉันตกลงบนพื้น แต่โลกรอบตัวไม่เหมือนเดิม เศษรูปปั้นทั้งห้องเรียงตัวเป็นวงกลม และหมาตัวนั้นนั่งตรงกลาง ดวงตาแดงของมันเหมือนมองเข้าไปในจิตวิญญาณ ฉันรู้แล้วว่า สิ่งที่ฉันเห็นทั้งหมด และทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ไม่ใช่แค่หมาพุ่งชนรูปปั้น แต่เป็นการเรียกบางสิ่ง และฉันเป็นคนที่ถูกเลือกให้ตอบสนอง หัวใจเต้นแรง และลมหายใจเริ่มสั่น ฉันต้องตัดสินใจ ก่อนที่เงามืดจะกลับมาอีกครั้ง ก่อนที่พลังทั้งหมดจะครอบงำฉัน ก่อนที่พลังทั้งหมดจะครอบงำฉัน ฉันพยายามลุกขึ้น ขาทั้งสองสั่นจนแทบยืนไม่ไหว อากาศรอบตัวหนักราวกับมีหินใหญ่ทับอยู่บนหน้าอก ทุกลมหายใจช้าและลึก เหมือนห้องนี้กำลังทดสอบว่าฉันจะทนได้แค่ไหน วงกลมของรูปปั้นเล็กๆเริ่มส่องแสงอ่อน รอยสลักบนมันเต้นไหวเหมือนหัวใจ แต่ละชิ้นเหมือนกำลังจับตาดูฉัน เหมือนรอคำตอบจากฉันเพียงคนเดียว หมาตัวนั้นนั่งนิ่ง หัวเอียงเล็กๆ ดวงตาแดงของมันสะท้อนแสงจากรูปปั้น ทำให้ดูเหมือนมันเข้าใจทุกอย่าง ทุกความกลัวทุกคำถามในใจฉัน แม้ฉันจะพูดอะไรออกมาไม่ได้ก็ตาม เงามืดด้านหลังเริ่มขยับอีกครั้ง เหมือนมันกำลังฟื้นแรง เสียงหายใจของมันดังลึก ทำให้เส้นขนที่ต้นคอฉันลุกซู่ มันไม่พูด แต่มันต้องการอะไรบางอย่าง และฉันรู้ดีว่า มันต้องการฉัน เศษกระดาษลอยลงช้าๆ ตกกลางวงรูปปั้น ลวดลายไฟไหม้บนมันเหมือนเส้นเลือด ยังคงเปลี่ยนรูปร่าง ครั้งนี้เป็นคำใหม่ คำที่ทำให้ฉันตัวแข็ง เปิด เปิดอะไร เปิดทาง เปิดพลังบางอย่าง หรือเปิดประตูให้สิ่งที่อยู่ในเงามืดออกมา ฉันยื่นมือไปแตะกระดาษ มือสั่นจนรู้สึกถึงชีพจร ปลายนิ้วสัมผัสเศษกระดาษไหม้ ทันทีที่แตะ ความรู้สึกเหมือนมีใครเอามือเย็นๆจับข้อมือฉันไว้แน่น แสงสว่างพุ่งขึ้น วงรูปปั้นสั่นระรัว แต่หมาตัวนั้นเห่าเสียงดังที่สุดเท่าที่ฉันเคยได้ยิน เสียงของมันสั่นไหวราวกับทะลุกระดูกฉัน เหมือนมันพยายามหยุดฉันไม่ให้ทำอะไรบางอย่าง หรืออาจกำลังบอกว่า ฉันกำลังอยู่บนขอบของบางสิ่ง ฉันพยายามดึงมือกลับ แต่ดึงไม่ออก เศษกระดาษดึงฉันลึกเข้าไปกว่าเดิม เหมือนมันต้องการให้ฉันรับรู้ ตาของฉันพร่ามัว แสงบิดหมุน ทุกรูปร่างในห้องวุบไหว แล้วภาพก็ผุดขึ้นตรงหน้า ไม่ใช่ภาพจากที่นี่ แต่เป็นภาพจากกาลอื่น ภาพของคนในชุดโบราณ ก้มกราบต่อรูปปั้นเดียวกันนี้ แต่รูปปั้นนั้นไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ มันกินสิ่งที่พวกเขาบูชา ฉันสะดุ้ง พยายามหายใจ แต่เหมือนมีบางอย่างตีกลับเข้ามาในอก หัวใจเหมือนถูกบีบ เงามืดขยายตัวใหญ่ขึ้น มือยาวของมันลากกับพื้น เสียงเสียดสีกึกก้อง เหมือนมันกำลังจะเข้ามาแทรกวงรูปปั้น มันรู้ว่าฉันเห็นความจริงแล้ว มันรู้ว่าฉันคือกุญแจ หมาตัวนั้นเห่าอีกครั้ง คราวนี้เห่าใส่เงามืด มันยืนขวางกลางห้อง ขนุกชั่นทั้งตัว เหมือนพร้อมสู้ แม้จะรู้ว่าพลังไม่เท่ากันเลย ฉันรู้สึกถึงพลังบางอย่างในร่าง คล้ายแรงสั่นเบาๆ วิ่งจากปลายนิ้วขึ้นสู่หัวไหล่ เหมือนพลังนั้นเพิ่งตื่นขึ้น เพราะฉันแตะกระดาษ กระดาษไม่ลอยขึ้นอีกครั้ง คำใหม่ปรากฏ คำที่ทำให้เลือดฉันเย็นวาบ เหลือ ตัวอักษรขาดหายไปกลางคัน เหมือนบางอย่างแทรกสัญญาณ หรือมีพลังต่อสู้กันแย่งการควบคุมข้อความ รูปปั้นทุกชิ้นสั่นระรัว แสงจากพวกมันหรี่ลง เหมือนหมดพลัง หรือกำลังถูกดูด เงามืดยื่นมือเข้ามาในวงรูปปั้น แสงแตกกระจายเหมือนกระจกแตก หมาตัวนั้นเห่ากระแทกอากาศ แต่แรงของเงามืดกลับแรงกว่า มันดันหมาถอยจนกระแทกผนังห้อง เสียงหมาครางเบาๆ แต่ยังพยายามลุกขึ้น มันมองเข้าตาฉัน เหมือนบอกว่า อย่าหยุด อย่าถอย ไม่งั้นทุกอย่างจบ ฉันพยายามสูดลมหายใจ แต่ลมหายใจไม่เต็มปอด หัวหมุน โลกบิดเบี้ยว แต่ฉันยังจับตากระดาษไหม้คำที่ยังไม่จบ คำที่กำลังจะชี้ชะตาฉัน เศษกระดาษเริ่มสั่นแรง ตัวอักษรเต้นเหมือนจะหลุดจากพื้นผิว และเริ่มประกอบตัวใหม่ ขณะที่เงามืดพุ่งเข้ามา เสียงกระซิบหายไปหมด เหลือเพียงเสียงหัวใจของฉัน และคำที่กระดาษค่อยๆประกอบขึ้น คำที่เหมือนจะแผ่เสียงใส่ข้างในหัว มันเขียนว่า เรือ คำว่า เรือ ลอยอยู่ในอากาศ ฉันกลั้นใจและยื่นมือไปจับกระดาษไม่แน่น ความร้อนจากมันซึมเข้าสู่ร่าง แต่กลับไม่เจ็บกลับทำให้ฉันรู้สึกชัดเจน หมาตัวนั้นยืนอยู่ข้างฉัน สายตาแดงยังคงจับจ้องไปที่เงามืด แต่คราวนี้มันนิ่งสงบ เหมือนมั่นใจว่าฉันพร้อม แรงดึงจากเงามืดค่อยๆลดลง ห้องสว่างขึ้นช้าๆ ร่างของฉันกลับมาสัมผัสพื้นอีกครั้ง ลมหายใจเริ่มเป็นปกติ ความหนาวและความตึงเครียดจางลง เศษรูปปั้นเล็กๆทั้งหมดนิ่งสงบ แสงจากมันค่อยๆจาง รอยสลักที่ส่องประกายกลายเป็นเหมือนเดิม เหมือนทุกอย่างกลับคืนสู่สภาพปกติ เงามืดค่อยๆลอยหายไป ไม่ใช่การพ่ายแพ้ แต่เหมือนยอมรับบางอย่าง หมาตัวนั้นเห่าเบาๆ แล้วหมุนตัวออกไปยังประตูวัด หายไปในเงามืดของเช้าวันใหม่ ฉันมองรอบห้อง ไม่มีเศษกระดาษไม่มีประกายแปลกประหลาด มีเพียงวงรูปปั้นเล็กๆ และความเงียบสงัด แต่ความรู้สึกว่าฉันเห็นบางสิ่งที่ไม่มีใครเคยเห็น ยังคงอยู่ในใจฉัน ฉันค่อยๆลุกขึ้น หายใจเข้าลึกๆ รู้สึกถึงความอบอุ่นจากแสงอาทิตย์อ่อนๆ และรับรู้ว่า แม้เหตุการณ์ทั้งหมดจะสิ้นสุด เรื่องราวของความลึกลับนี้ จะยังคงอยู่ ในความทรงจำและในหัวใจของฉันตลอดไป